ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ไทยบ้านนอกด้วยนะตอนนี้รู้สึกว่าช่องก็หาย ยังไม่ฟังยังไม่
ตอนนี้ก็ ตื่นมาทำวัดเช้านะคะ
เดี๋ยวไปถามไทยบ้านนอกก่อนนิดหนึ่งไทยบ้านนอกบอกว่าช่องหาย
ไปเมไปเมนั่งหลังมา
ตื่นมาทำวัดเช้าอากาศมันหนาวเนาะ
โอ้ เดี๋ยว
ก็ต้องห่มผ้าห่มมาด้วยนะคะ พี่โพเขาเอิ่นหยังนี่
กองบวช
อ๋อ อันนี้กองบวชเนาะ
ครับ
เก้ากองเลยเนาะ
ครับ
กองบวชเตรียมพร้อม กองบวชเก้ากอง พร้อมกัน ที่สำคัญจะต้องมีพาข้าวเนาะ มีกล่องข้าวเหนียวนะคะ มีถ้วย
สรุปแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมีโอกาสนะครับค่อยสอบถามไทยบ้านนอกนะ แต่ตามที่เพื่อนได้ไลฟ์สดนะเพื่อนบอกว่าเป็นไลฟ์สดสุดท้ายนะครับ
ลุงจิม ลุงจิมจะบวชเป็นอะไรนะ
บวชเป็นนาค
บวชเป็นนาคบ่
เป็นนาค
ไม่ได้บวชเป็นมหาบ่
ผมเป็นนาคก่อนแล้วก็เป็นพระเป็นพระแล้วก็เป็น ตามต่อไป เรื่อยๆแล้วแต่บุญ
ไม่แน่นะ อนาคตอาจจะบวชยาวบ่
โอ้โห
โอ้ย 15 มื้อหาการมาได้เหาะ
บวช เป็นหลวงตาไปเลยลุงจิม
โอ้ อ๋อมีแซะนะครับพ่อเพื่อบอก นี่
7 มื้อก็หามาได้เหาะนี่
โอเคครับ มากเลยมีนะ มีไม่กวาดมีดอก
มาให้กำลังใจนะคะ นาคทั้งเก้านะคะ
นี่ครับ
เราก็มา
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเนาะ
เอ้า
ทำวัดเช้ากันนะคะ
บาทกับอันผ้ายังบ่ตั้งเลย
กองบวชวันที่ 20 มกราคม 2567กองที่
ว่าไปไสติ
1 กองที่ 2
บาทกับผ้ายังบ่ได้ตั้ง
อ๋อแมน
กองที่ 3
เอามาตั้ง
กองที่ 4 กองที่ 5
ฮะ
กองที่ 6
บ่แล้ว ผ้าตั้งกองบวชแล้วผ้าพร้อมอัฐบริขารทั้งหลายนี่
กองที่ 7
อยู่นี่แหละ
กองที่ 8 กองที่ 9 กองเพล
กองบวช
บอกกัน
พระเอิญเม่งเลยเนาะ
บอก
บวชเป็นพระต้องนั่งเมงเลยเนาะตาเนาะ
เนี่ย
กองเพล
ครับ
ถ้าบวชเป็นพระต้องนั่งเมงถ้าบวชเนนไม่มีแบบนี้เนาะ
ครับ
ถ้าบวชเนนก็จะไม่ได้นั่ง
บวชเณรก็แล้วแต่จะทำอัฐบริขารอะไรก็แต่ ผ้ากองผ้าอะไรก็ต้องให้ครบแต่ว่า เณรไม่มีอะไรมาก บวชเณร
อ๋อ
นี่ก็เป็น
ถ้าบวชเป็นพระจะต้องครบเนาะ
พาขวัญนะครับ พาขวัญจะผูกแขนนาคนะครับทุกวัน วันที่ 19 เวลา 14:30
ตอนนี้ก็รอนะคะ รอเพื่อนๆ เพราะว่าเตรียมตัวกันมานะคะ กินกาแฟโอวัลตินก่อนนะคะเนาะ อากาศหนาวอากาศเย็น
อะไรอ่ะ
ความจริงเราต้อง
โอ้นั่งตามลำดับชั้นแล้ว
มีผ้าห่ มสีขาวเนาะ มีผ้าห่มสีขาวเอามาคลุมกาย
นั่งไม่สิ
แม่ดาลืมว่าจะเอาผ้าขาว
ถ้านั่งในห้องนี่มันก็บ่เจ็บ
ผ้าสบายขาวน่ะ
นั่งสัตว์นั่งจัก
มา แต่ไม่ได้หยิบใส่กระเป๋านะคะ เพราะมาหาไม่เจอเนาะ
ขึ้นมาพี่
ก็ให้น้องนาเดีย
นั่งสาดมันเจ็บ
ฝากเข้ามาให้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ไม่คิดว่าจะหนาว คิดว่ามันจะหายหนาวแล้วแต่ยังไม่หายหนาวเลย
มาใกล้แล้วอาบัติได้
มีไกลเด้อ
ไม่มาย่างกาย3 เมตรได้
ค่ะ ยับขึ้นไปอีก อันที่3 เมตรก็ยับขึ้นไปอีก
ต้ม ใส่ใบขวดบ่ได้แล้วต้องมีเครื่อง
ดูด
ดูดเครื่องดูดถ้าบ่มีเครื่องดูดมันเป็นตะเบิงเด้อมันสิอิหยังตกลงใส่แห่งติดดีแม่นบ่
ดูดฝุ่น
โกนผม
อ๋อ วันนี้ปลงผมแล้วพรุ่งนี้บวช
ครับวันนี้โกนผม บ่าย 3 โมงก็สู่ขวัญนาค
อ๋อ บ่าย 3 โมง วันนี้ปลงผมบ่าย 3 โมงสู่ขวัญนาคผูกแขนนะคะ พาขวัญเตรียมไว้แล้วนะคะ กองบวชนะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ
อุดรขอนแก่น117
ก็จะมี
อุดร
ครบทุกอย่างนะคะ ผ้าไตร
ได้อยู่ กลับมาบ้านดุง
หมอนนะคะแต่ถ้า FC มีชาว
กลับมาบ้านดุง
ก็ตรงว่าพี่
บ้านเขาจะ บางท่านนะ จะกองบวชนี่จะใหญ่มากนะคะเพราะว่ามีญาติพี่น้องนะคะ
คันลัดอีหลีกันนี่แหละของประเภทนี้ ผู้บอกว่าผู้
เอาพวกผ้าห่มพวกหมอนหรือนั่นแหละค่ะ มาใส่นะคะ ก็จะกองใหญ่มากเนาะ เขาเรียกว่ากองบวชนะคะ เดี๋ยวชาวบ้านเขาก็เอามาโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็คงจะเยอะ ก็คงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ก็ยังเงียบนะคะ แต่ว่าทำไมถึงได้มีเขียดร้องนะคะ เพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าแล้งนะคะ ไม่ใช่หน้าฝน แต่ที่นี่ได้ยินเสียงกบเขียดร้องเหมือนหน้าฝนเลย แม่ถิน เจ้าฟังเสียงดิ เสียงเขียดทำไมร้องยามนี้ มันบ่แม่นยามฝนตกน่ะนะ แปลกแท้ มันเหมือนเข้าหน้าฝนเลยเนาะ มันเหมือนเข้าหน้าฝนเลยได้ยินเสียงเขียดร้อง
เยือกเย็น
อุ๊ย เราเหยียบนี่น้ำค้างนี่เปียกเลย
น้ำค้างมีจริง
นี่เปียกเลยนี่ เหยียบแล้ว โอ้โห เย็นหนาวขึ้นมาเลย มาดูผลไม้นะคะ มีฟักทองมันแก้ว กล้วย อันนี้แตงโมกับสับปะรดนะคะ โอ้ แตงโมลูกใหญ่มาก
เย็นมากเลยนะ
มะพร้าวนะคะ แล้วก็แอปเปิ้ล จะเป็นทองหยิบทองหยอดขนมของหวานหมากพลู แก้วมังกร โอ้โห องุ่นไร้เม็ดนะคะ สาลี่ โอ้ย แตงกวา เขาจัดได้สวยนะคะนี่ หัวเผือกนี่แหละที่แม่ดาอยากปลูกนะคะ แต่ว่าเห็นอะไรแม่ดาก็อยากปลูกไปหมดนั่นแหละค่ะ เนาะ เห็นเขาปลูกได้สวยเราก็อยากปลูก ฟักหอมนี่ก็น่าปลูกนะคะ ทุกอย่างนะ เผือก แตงกวา
แต่ตอนนี้
น่าปลูกหมดเลยนะคะ
เตรียมเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะเข้าสู่พิธีแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ